าพอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่างกับคุณภาพที่ผมพูดถึงในปัจจุบันนะ คุณภาพการศึกษาวันนั้นคือเรียนดีมีความสุขใช่ไหมครับ เก่งดีมีความสุข แต่โลกใบใหม่ มันไม่ใช่เก่งดีมีความสุขหรอกครับ มันเป็นอะไรก็ได้ที่เขาเรียนค้นพบศักยภาพในตัวของเขา และเป็นตัวของเขาเป็นอาชีพของเขามีรายได้และมีงานทำ มันไม่ต้องจบปริญญา มันไม่ต้องเอาเกรดมาแข่งกัน มันไม่ต้องว่าอ้างว่าเรียนมหาวิทยาลัยใดยิ่งใหญ่แค่ไหน โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนั้น เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันเนี่ย จึงเป็นระบบที่กำลังพัฒนาไปสู่ระบบเก่า แบบเดิมเมื่อเรายุบปี สี่สิบสอง ก็คือหลายแห่งอยากจะเป็นกรมแล้วครับ ท่านเห็นกรมกศนเกิดขึ้นใหม่ไหมครับ ที่ถูกยุบมาแล้ว บางแห่งก็กำลังเขียน อธิบายงานตัวเองว่ามันควรเป็นกรม มีหน่วยงานใหม่ขึ้นมาศึกษาธิการจังหวัด ศึกษาธิการ เขต มีผู้ตรวจราชการมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกกำลังจะพัฒนาขึ้นไปเป็นกรมหลายแห่งกรมประถมกรมมัธยม ซึ่ง ที่สุดถ้าเราทำปฏิรูปแบบนี้ เราก็จะไม่ถึงแก่นของมัน เราก็จะไม่ทันต่อโลกที่มันเปลี่ยนแปลงที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่เบรกแรกว่า โลกมันเป็น change the world โลกมันเป็น VUCA